มารีตอบชัดเจนจ้า มารีกับคำถามมาเร็ว เลยตอบเร็วไม่ต้องคิดนาน เมื่อถูกถามว่าหนุ่มกันส่งข้อความไปแสดงความยินดีที่ได้รับรางวัลแข่งรถ แต่มารีอ่านแล้วไม่ตอบ เมื่อถูกถามสาวมารีก็ตอบว่าไม่ได้บล็อกแต่อย่างใด แต่อ่านแล้วไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆจ้า และอีกหนึ่งคำถามที่ถามว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมนั้น สาวมารีก็พูดว่ามันก็จะมีบางคนที่เราแบบน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ แต่จะมีบางคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่แรกก็ไม่จำเป็นค่ะโอ้ยนางเอกสาวมารีตอบได้ไวไม่คิดนานเลยจ้าถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ